โรคนี้ทุกคนคงคุ้นเคยนะฮะโรคโคนเน่าที่เกิดจากไฟทอปธอรา พามิโวลาเนี่ยนะ อันนี้ก็เป็นเชื้อราชนิดหนึ่งซึ่งเป็นเชื้อราในดินนะ อันนี้ก็ อาการ ที่เกิดเนี่ยเวลาเข้าทำลายเนี่ยต้นทุเรียน ส่วนใหญ่จะก็มักจะพบระยะที่เริ่มให้ผลนะ ต้นทุเรียนก็จะเริ่มอ่อนแอเริ่มมีการเข้าทำลายของเชื้อพวกนี้มากขึ้นช่วงที่มันยังไม่ให้ผลเนี่ย มักจะไม่ค่อยเจอกับอาการพวกนี้เท่าไหร่นะ แล้วก็เป็นเร็ว นะหมายถึงว่า พอสักระยะหนึ่งก็ต้นก็จะตายไปนะอาจจะเหลืองเป็นซีกหนึ่งหรือเหลืองมากๆทั้งต้นแบบนี้นะขึ้นอยู่กับว่า เพราะเชื้อนี้เนี่ยไปกับน้ำ ความชื้นที่ระบายลงมานะมันสามารถเคลื่อนที่ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมมันสามารถเคลื่อนที่ได้นะ ถ้าชื้นๆมากๆแบบภาคใต้เนี่ยนะ ก็จะมีอาการที่ใบด้วย นะ ที่ใบพวกนี้เนี่ยนะ เชื้อเนี่ยจะอยู่ทางด้านใต้ใบ ดูบนใบเนี่ยมันเหมือนใบช้ำๆนะ บริเวณที่มีเชื้อเยอะเนี่ยจะเป็นบริเวณเนี้ยนะ ในพวกนี้ต้องสังเกตนะถ้าเป็นบนใบขึ้นบนใบแล้วเนี่ยยิ่งยากเลยเพราะว่า เชื้อมันอยู่ใต้ใบ มันหล่นลงมาข้างล่างได้ เหมือนผลทุเรียนอ่ะมันห้อยอยู่ นะ ส่วนของเชื้อเนี่ยมันอยู่ใต้ใบเพราะฉะนั้นเวลาที่ มันแก่ปั๊บมันก็ปลิวลงมาแล้วก็ลมก็จะเป็นคนพาไปตามที่ต่างๆนะ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันจะขึ้นบนใบเนี่ย มักจะต้องมี ส่วนของเรื่องลมเรื่องฝนช่วยนะฮะเนื่องจากมันเป็นเชื้อในดิน ไม่ได้เป็นเชื้อที่อยู่ในส่วนที่ จะเข้าทำลายส่วนบนของต้นพืช นอกจากสภาพที่มันเหมาะจริงๆนะ การก็จะเป็นลักษณะคล้ายแบบนี้นะส่วนใหญ่เนื้อเยื่อที่แห้งๆพวกนี้จะไม่ค่อยมีส่วนของเชื้ออยู่จะเป็นอยู่บริเวณที่ช้ำๆพวกนี้นะทางด้านใต้ใบตอนเช้าๆจะเห็น เข้าตามเส้นใบบ้างอะไรบ้างนะเนี่ยแผลที่เป็นจ้ำๆพวกนี้ใช่ทั้งนั้นนะ อันนี้ก็เป็นอาการที่ ผมมา ทางแถบ สุราษฎร์ชุมพรเนี่ยนะฮะอาการอันนี้ก็ไปช่วงที่สวนนั้นฝนเพิ่งหายพอดีก็เจอพวกนี้นะฮะ แล้วบางครั้งมันก็จะมี เชื้อที่เข้าทำลายซ้ำ นะ บนใบพวกนี้นะก็อาจจะพบเป็นขุยสีขาวๆพวกนี้คือฟิวซาเรียม นะ แต่จริงๆแล้วมันเกิดจากอาการของไฟท็อปมาก่อนนะพวกนี้ อาการไฟท็อปจริงๆจะไม่ขึ้นขุยขาวแบบนี้นะ เชื้อนี้เนี่ย มีความสามารถพิเศษ ในตอนช่วงหน้าฝนเนี่ยนะที่เราเห็นเหมือนลูกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งสปอร์ นะ ในช่วงที่เป็นฤดูกาลปกติที่ฝนไม่หนักเราจะไม่เห็นได้ลูกกลมๆที่อยู่ข้างในเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกสปอร์ชนิดหนึ่งซึ่งอยู่ภายในสปอร์อันใหญ่นี่อีกทีหนึ่ง แต่ส่วนนี้เนี่ยจะเกิดเมื่อช่วงที่ฝนตกชุก แล้วเชื้อพวกนี้ที่สปอร์เล็กๆที่อยู่ข้างในเนี่ยเมื่อออกมาแล้วมันว่ายน้ำได้ ว่ายน้ำได้นะฮะโดยไม่ต้องไปเรียน นะ เพราะฉะนั้นในช่วงหน้าฝนมันมีความสามารถพิเศษที่ไปสามารถไปกับน้ำที่เปียกตามต้นตามอะไรมันว่ายไปได้ นะ เพราะฉะนั้นจากไอ้หนึ่งสปอร์ตรงนี้เนี่ยในฤดูปกติ มันเพิ่มเป็นอีก 30-40 เท่า ของการทำลาย แล้วมันก็ แล้วเวลาที่มันเข้าทำลายรากเนี่ยพวกนี้มันรู้ด้วยนะฮะว่าปลายรากที่มันจะต้องเข้าทำลายเนี่ยอยู่ตรงไหน เชื้อมัน มีประจุไฟฟ้ามีอะไรที่จะดึงดูดให้มันเข้าหาได้นะรากกับตัวเชื้อเนี่ยมันเข้าหากันได้โดยเฉพาะพวกที่ว่ายน้ำได้เนี่ยนะฮะ อันนี้ที่เราต้องระวังมากในช่วงหน้าฝนก็เพราะด้วยเหตุนี้ นะเพราะเชื้อมันเพิ่มจำนวนขึ้นเป็นจำนวนมาก อันนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เชื้อนี้เนี่ยส่วนใหญ่เข้าทำลายทางท้องกิ่ง เวลาที่สังเกตตามเข้าไปในแปลงนะต้องสังเกตนิดนึงนะฮะ อย่างนี้ถ้าเป็นสำหรับผมเนี่ยถ้ามองเห็นอาการอย่างนี้เราถือว่ามากแล้ว จริงๆแล้วเราสามารถดูอาการตั้งแต่แรกๆที่มันเริ่มเป็นแล้วเนี่ย ไม่ต้องถากนะฮะใช้สารเคมีฉีดเข้าไปแล้วก็ ซ้ำสัก 2-3 ครั้งดูว่าแผลมันแห้งหรือเปล่านะเพราะว่าการทำลายอย่างที่อาจารย์สุนทรีว่าเนี่ยการทำลายเปลือกการทำลายต้นเนื้อไม้ เท่ากับเป็นการทำลายบ้านเลยนะฮะ ของต้นไม้ เพราะฉะนั้นโดยการปฏิบัติเนี่ยถ้าเราตรวจเดินดูแต่ปัจจุบันนี้เนี่ย เชื้อนี้เนี่ยทางภาคใต้เนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ย มันจะมีจุดแมลงอยู่ด้วย ถึงแม้จะเป็นไฟท็อปก็ตามนะมันจะมีจุดมอดเจาะเล็กๆอยู่ลองสังเกตดูนะตามใต้ตามท้องกิ่ง นะ จนให้ระวังตัวนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะพูดในรายละเอียดซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับฟิวซาเรียมด้วยนะฮะ เอาเชื้อนี้ก่อนนะเอาให้เข้าใจว่าลักษณะแต่แผลพวกนี้เนี่ยเราจะเห็นเปลือกมันฉ่ำน้ำมันจะไม่เหมือนฟิวซาเรียมนะ อาการที่ผลก็อาจจะพบได้แต่ต้องชื้นจริงๆนะจึงจะเข้าที่ผลในระยะที่ผลดิบแบบนี้ จะเห็นอาการแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมากขึ้นมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ว่าเป็นไฟท็อปหรือเปล่าเนี่ยเราจะเห็นระหว่างหนามเนี่ยมันจะมีขุยสีขาวๆสีขาวอยู่อย่างนี้ตลอดนะไม่เปลี่ยนแล้วก็จะมากขึ้น ในผลที่เป็นโรคที่เชื้อมันลงนะฮะ อันนี้ก็ช่วงที่เข้ามาทางใต้ที่หน้าฝนเหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นอาการซึ่ง นานๆจะเจอสักทีนะฮะไม่ค่อยเจอ บนผลหรอกฮะ แต่เชื้อนี้เข้าทำลายผลได้นะโดยไม่มีอาการ แล้วพอมันสุกมันถึงเกิดอาการได้ คือแฝงได้ ถ้าในสวนของมีไฟท็อปเยอะๆเนี่ย โอกาสที่ผลทุเรียนเมื่อสุกแล้วจะเป็นอาการเน่าจากไฟท็อปมีไหมมี โดยที่มันไม่เกิดอาการในช่วงที่มันดิบ นะ อันนี้เป็นอาการในประเทศเพื่อนบ้านเราซึ่งเอาของเราไปปลูก นะก็คือเวียดนาม นะอันนี้ก็เพราะว่าเขาปลูกในเขต ลุ่ม แม่น้ำโขงเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็มันจะเป็นปลูกเป็นร่องเหมือนทางนนทบุรี นั่นก็จะมีเชื้อ เข้าทำลายเยอะ นะไอ้ลักษณะสีขาวเนี่ยเป็นที่สังเกตได้อันนี้เป็นกับที่มันเป็นกับลูกที่ สุกแล้วไม่ใช่สุกนะแก่แล้วนะ เพราะฉะนั้นในสวนที่มีอาการของ ไฟท็อปเยอะๆเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือ มันถ้ามันเชื้อจากสวนพวกนี้เนี่ย ถามว่ามันขึ้นไปข้างบนโดยตัวมันเองได้ไหมก็น้อยหน่อยนะ แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยมันมีทั้งลมทั้งฝนช่วยเนี่ยมันก็ขึ้นไปหาลูกหาใบได้นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกที่แมลงที่มาเจาะตามแผลตามอะไรเนี่ยพาให้เชื้อพวกนี้เคลื่อนที่ไป ด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นแมลงชนิดหนึ่งเดี๋ยวคุณสุเทพอาจจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องรายละเอียดเป็นแมลงพวกนี้นะแต่ในส่วนของผมเนี่ยไอตัวที่มันเกี่ยวข้องพวกนี้เนี่ยทำให้เกิดการกระจายมากขึ้นนะ เชื้อนี้เข้าทำลายใบยางด้วยนะแต่ใบยางอ่อน ใบแก่ไม่เป็นไร นะ ซึ่งเมื่อ 2-3 วันเนี่ยผอ.การยางก็ โทรมาที่ภาควิชาเหมือนกันนะว่าให้ช่วยไปดูเรื่องใบยางร่วงหน่อยซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้ลงไปดูนะว่าหรือว่าไปคุยกันว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะฮะ ปัญหาของผู้ส่งออกก็คือเนี่ยนะเวลา เมื่อกี้ที่ผมไม่เห็นข้างในที่มันเป็นสปอร์เยอะๆที่ว่ายน้ำได้อันนี้คือสภาพปกติ แค่หนึ่งเดียวเนี่ยนะฮะก็เข้าทำลายผลทุเรียนได้แล้ว แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยมันเพิ่มจำนวนอย่างที่ผมว่านะอันนี้คือสภาพปกติของมันซึ่งมันสามารถเข้าทำลายผลทุเรียนได้แล้วก็แฝงอยู่ นะ แล้วก็จะมาแสดงอาการเมื่อมันสุก คราวนี้โดยปกติของโรคนี้เนี่ย มันเป็นเชื้อในดินนะแล้วส่วนใหญ่ก็ทำลายจากระบบรากขึ้นมา ตอนนี้เนี่ยหลายๆที่ในเขตทางภาคตะวันออกเนี่ยก็ใช้ปลูกต้น ที่เป็นต้นตอ กับต้นพันธุ์คือหมอนทองเนี่ยคู่กัน อย่างเช่นเอาพวงมณี ปลูกเข้านะแล้วก็ปล่อยมันสูงประมาณเมตรหนึ่ง แล้วถึงทาบสูงจากดินเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งทาบกันพอทาบติดแล้วก็คือตัด โคนของพันธุ์ดีนะเพราะฉะนั้นต้นก็จะไม่หยุดการเจริญมันก็จะได้ ข้างโคนล่างเป็นพวงมณีซึ่งพวงมณีเนี่ยเป็นพันธุ์หนึ่งที่ ทน ต่อโรคนี้นะแต่ว่าต้องทาบสูงหน่อยเพื่อป้องกันไม่ให้มันเข้าระบบรากของไอ้หรือระบบไอ้ส่วนที่มาต่อเชื่อมของหมอนทองนะฮะ คราวนี้ อาการเนี่ยนะผมต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ย เนื่องจากสารเคมีพวกเมทาแล็กซิลเนี่ย ดื้อ นะเชื้อค่อนข้างดื้อแล้ว นะ แต่ที่ยังเหลือใช้ได้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแล้วผมเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนนะฮะ เดี๋ยวให้ดูต่อไปนะฮะที่ยังใช้ได้ก็จะมีอาริเอตพวกโฟเรียฟอสแอซิกหรือโฟเรียฟอสที่ผสมนะ พวกนั้นเนี่ยสามารถใช้ได้นะ โดยใช้ฉีดพ่นปกติเนี่ยนะหมายถึงว่าสังเกตอาการหน่อยแล้วก็พ่นซ้ำอีกสัก7 วันแล้วดูว่าแผลมันแห้งไหมนะเพราะฉะนั้นทำกับไฟท็อปเนี่ยต้องค่อนข้างละเอียดต้องเดินดูนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องกำจัดพวกแมลงที่เป็น มอดที่เจาะลำต้นเนี่ยซึ่งพาให้เชื้อพวกนี้กระจายมากขึ้นนะ เพราะว่าแผลพวกพอแผลเน่าพวกนี้เนี่ยพอเริ่มมี เหมือนกับมันมีกลิ่นที่ดึงดูดให้แมลงพวกนี้มาเนี่ยมันก็จะมากันเยอะเลย นะพอเนื้อเยื่อเริ่มช้ำเริ่มเสีย อันนี้ผมให้ดูอาการที่บอกว่าเอ๊ะทำไมโรคไฟท็อปเนี่ยมันรุนแรงขึ้นก็เพราะด้วยเหตุเนี่ยฮะ มันมีเชื้อที่เข้าร่วมด้วยอันนี้เดี๋ยวผมมีรายละเอียดมากกว่านี้นะอันนี้ให้ดูว่าแผลที่เราเจอที่เป็นแผลไฟท็อปเนี่ยมันมีฟิวซาเรียมปนอยู่เสมอนะ และรอยที่ มันเจาะที่ผมบอกว่ามีมอดเจาะอยู่เนี่ยนะ ตรงบริเวณเส้นสีขาวๆตรงนี้เชื้อฟิวซาเรียมทั้งนั้นนะฮะ ร่วมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นไอ้เนื้อเยื่อที่ฉ่ำน้ำแรกๆเนี่ยที่เกิดจากไฟท็อปเนี่ย พวกแมลงพวกนี้จะเข้าหาทันทีนะแล้วก็จะ ทำให้ทั้งไฟท็อปก็กระจาย แล้วก็นำเอาฟิวซาเรียมเข้ามาร่วมด้วยฟิวซาเรียมนี่มันมีข้อ ที่หนักกว่าไฟท็อปตรงที่ว่ามันเข้าเนื้อไม้ นะมันเข้าไปมันไม่อยู่ส่วนใหญ่ไฟท็อปเนี่ยมันจะเข้าทำลายเปลือก ด้านที่เป็นท่อ อาหารส่วนที่จะเลี้ยงลำต้นนะ แต่พอมีมอดเจาะเนี่ยมันทำให้ฟิวซาเรียมเข้าไปในเนื้อไม้และคราวนี้กำจัดยากแหละ ถ้าจัดก็ต้องถากต้องอะไรลงไปลึกแล้วบางทีลึกก็เอาไม่อยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมเอาไม่อยู่แล้วก็มีทางที่จะ หยุดมันได้ยังไงหรือลดมันได้ยังไง